วันนี้ทำปอเปี๊ยะนะคะ น้ำมนต์อยากทานปอเปี๊ยะ คนไข้ออกจากโรงพยาบาลมาอยากกินนั่นกินนี่ เพราะว่าเริ่มทานได้อะค่ะ แต่ก่อนเขาเขาสั่งให้แม่ทำก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลอีกค่ะ ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะได้เข้าโรงพยาบาลแม่ก็เตรียมเครื่องเตรียมอะไรมา ไว้จะทำให้เขา เสร็จแล้วพอดีเขาไม่สบายเข้าโรงพยาบาลก็ไม่ได้ทำ พอออกมาจากโรงพยาบาลก็บอกอยากทานปอเปี๊ยะ นะคะ ก็หอมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ คุณแม่ทำเอง ฝีมือ ก็ ก็พอทานได้ค่ะ อยู่ในอำเภอที่เราอยู่เนี่ยเขาไม่มีขายค่ะ เลยต้องทำเอง แต่ว่าถ้าอยู่ในตัวจังหวัดอ่ะจะมีขายนะคะ มันจะเป็นอาหารอ่าเวียดนาม ปอเปี๊ยะจะเป็นอาหารเวียดนาม น้ำมนต์อยากทาน แม่ก็เลยทำ ก็เดี๋ยวเอาไปให้น้ำมนต์ทาน อร่อยหรือไม่อร่อยรอน้ำมนต์การันตี ห่อขี้เหร่ <laughs> ห่อขี้เหร่ค่ะ อันนี้น้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีอ่า พริกแต่จะดำไปหน่อย ทำเอง แล้วก็ อ่า แครอท ใส่แครอท ไม่ค่อยสวยนะคะ แต่สีก็พอใช้ได้ <laughs> นะคะ ก็จะมีหมู หมูสับ มีวุ้นเส้น มีแครอท มีเห็ดหูหนูอะค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้น้ำมนต์ลองทานก่อนนะคะ โอ้ยังไงเดี๋ยวให้น้ำมนต์การันตีค่ะ ครับ
สวัสดีครับ
น้ำมนต์อยากทานปอเปี๊ยะ
น้องอยากทำพ่อเปี๊ยะ
คุณแม่เลยทำปอเปี๊ยะให้ทาน
คุณแม่คุณแม่ทำพ่อเปี๊ยะให้ทาน
เอาโชว์สิลูกโชว์สิ น่ากินหรือเปล่า
ได้กินหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมนลองชิมแล้วมนจะการันตีให้ ให้ ให้ดูนะ อ่ะ ลองชิมก่อน ยังไม่จิ้มน้ำจิ้มนะ อ่ะ ลองชิมก่อน เป็นไง ขนาดยังไม่จิ้มน้ำจิ้มนะเนี่ย เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มเนาะ มีผักด้วยเนาะ อร่อยไหมลูก เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มอย่างนี้ก็ได้ ใส่น้ำจิ้มลงไป เป็นไงครับรสชาติ ทานปอเปี๊ยะด้วยกันนะครับ เป็นปอเปี๊ยะคุณแม่ทำเองนะ เออคุณแม่ทำเองนะครับ อร่อยหรือไม่อร่อยดูหน้าน้ำมนต์ก็ได้ครับ
อร่อย
<laughs> ทำหน้ายังไงทำหน้าอร่อย อายกโป้ให้พี่บีดิ อร่อยนะพี่บี มันอยากกินตั้งแต่เมื่อวานนี้ จริงๆอยากกินตั้งแต่ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าจะประสบอุบัติเหตุคุณแม่ก็ซื้อมาเตรียมไว้แล้วว่าจะทำให้แต่แล้วปรากฏว่าไปอยู่โรงพยาบาลสิบสามวัน ทุกอย่างเน่าเลยค่ะในตู้เย็นต้องเก็บทิ้งหมด ต้องซื้อมาใหม่มาทำใหม่ ขอกินแต่เมื่อวานนี้แหละแต่คุณแม่ไม่ว่างเมื่อวานก็เลยทำวันนี้ค่ะ กี่นาทีแล้วครับพี่บี
สองครับ
ไปทานกับน้ำมนต์นะครับ เดี๋ยวอีกสักวัน วันที่ยี่สิบเก้ากันยาหมอก็นัดดูแล้วค่ะ อ่าถ้าเอ็กซเรย์ดูแล้วกระดูกต่อกันหมอก็คงจะถอดเฝือกออกก็สบายแล้วเนาะลุงเนาะ อ่ะชิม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 ดูน้ำมันก่อน เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับ
ทานด้วยกันนะครับ ทานด้วยกันนะครับ
ฝากช่องด้วยลูก อ่ะ
อุ้มขวัญ
อ่ะอย่าลืมอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบุญขวัญ ชาแนล ด้วยนะครับ
อ่าช่องบุญขวัญ ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมนทานต่อนะครับ
มาทานต่อนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย